สองก็คือมนุษย์โลก คือที่อาศัยของมวลมนุษย์มีทั้งคนดีมีทั้งคนชั่ว บุคคลผู้ใดใครทำดีก็ได้สู่เทวโลกเมื่อเราสิ้นชีวิตไปแล้ว บุคคลผู้ใดใครทำชั่ว ก็ลงสู่นรกโลก ครับพี่น้องครับนี้ในมุมมองของศิลปิน หนังตะลุง เราดูไว้เพื่อการ หาความสุขความสำราญอีกรูปแบบหนึ่งของความบันเทิง มันจะเป็นข้อเท็จจริงอย่างไร มนุษย์เราคงมีโอกาสได้สัมผัสกันแน่นอน จุดเริ่มต้นของสาระนิยายเรื่องนี้ กระผมจะขอที่เริ่มณสถานที่ของพระมหานครไผ่สาลี องค์ราชาแสงสุธรรมและพระแม่เจ้าอำไพพันธ์ ทั้งสองพระองค์ได้เป็นผู้บริหารอยู่ในนครไผ่สาลี พระองค์มีพระโอรสทรงพระนามว่าองค์ชายไวยราช แต่บัดนี้องค์ชายไวยราชได้เดินทางไปเพื่อศึกษาหาความรู้ ตามแบบฉบับของเจ้าชาย เป็นเวลาหกเดือนแล้วที่พระโอรสได้จากแต่พระมหานครไผ่สาลี ก็เป็นธรรมดาพ่อแม่ก็ย่อมมีความเป็นบ่วงห่วงใย วันนี้พระองค์ ทั้งสองก็ได้รับสั่งสนทนาหารือกันถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระโอรสไวยราช สาระรายละเอียดจะสนทนาหารือกันว่าอย่างไรบ้าง ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นในสาระนิยายมนุษย์สองโลก กับผมเริ่มตรงนี้ครับ พี่น้องติดตามหาความสุขความบันเทิงกันเป็นรายสาระ ละเอียดของนิยายนับแต่เวลาบัดนี้นะท่านผู้ชมที่เคารพ ลงอติเตหรือกาเลนิทานัง โอแล้วตามนิยายนั่งกระผมนำเราขึ้นมาลาว ลงอติเตหรือกาเลนิทานัง ตามนิยายนั้นนำมาเล่าแล้วยกสาระนำเรื่องราว กระผมกล่าวเป็นเหตุผล เพื่อนำความสุขความสำราญมาบริการมิตรมวลชน ก็เริ่มต้นตีปารา นครไฟซาลี พระจอมวงศ์องค์ราชาและจอมกษัตริย์ชาติ พร้อมด้วยองค์พระนางนาถ ผู้บริหารราชกรุงศรี ยามรุ่งแจ้งแสงตะวัน จอมราชันพร้อมราณี ก็ทำหน้าที่แล้วสนทนา โอ้เราต้องพระองค์มานั่งปรึกษาความ ออกวันเออที่มานั่ง เราปรึกษาความ เออนี่อำไพพันธ์ ฉันเพิ่งจะค้นพบความจริงเมื่อสองสามคืนมานี้เอง ว่าทำไมรูปร่างหน้าตาของเธอนี่ได้สู้ผอมลงทุกวันทุกวัน ทูลกระหม่อมค้นพบยังไงเลยจ๊ะ คือฉันสังเกตเห็น เรื่องนี้มาสองสามวันแล้ว แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลายามค่ำคืน นับตั้งแต่วัยราชลูกของเราได้เดินทางจากพ่อแม่ เพื่อไปศึกษาหาวิชาความรู้ ก็นับเวลาได้หกเดือนแล้ว ทุกๆคืนฉันตื่นขึ้นมาในยามดึกดื่นตอนไหนก็แล้วแต่ฉันจะเห็นว่าเธอนั้นนอนลืมตากระสับกระส่าย ตลอดเวลาคืนทั้งคืนเธอไม่ค่อยได้มีเวลาหลับนอนพักผ่อน ก็ฉันมาคิดว่าเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าเธอนี่เป็นแม่ ก็แน่นอนแม่เมื่อลูกจาก แต่อ้อมอกไปก็ย่อมมีความห่วงใย เพราะฉะนั้นทำให้เธอกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายก็ซูบผอม และทูลกระหม่อมไม่ทรงคิดคำนึงถึงลูกเลย ฉันก็มีความห่วงใยคิดถึงลูกเหมือนกัน แต่ฉันนอนหลับนะเวลาฉันจะนอนนี่ฉันก็ต้องหลับ หม่อมฉันเป็นแม่นะ มันไม่มีทรัพย์สมบัติใดหรอก ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าลูก ทูลกระหม่อมไม่ทรงคิดเหรอ ลูกวยราชจากเราไปอยู่ในป่าดงพงลึก กับครูบาอาจารย์ในสำนัก อาหารการกินใครจะดูแลรักษาก็ไม่รู้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ใครล่ะจะเป็นผู้คอยรักษาพยาบาลให้ลูก เกิดปัญหาขึ้นมา จะได้ปรึกษาหารือกับใครก็ไม่รู้อืมใช่ <laughs> ผู้เป็นแม่นะยอมมีความละเอียดอย่างนี้เธอก็เลยเก็บเรื่องนี้มาเป็นความห่วงใยจนหลับนอนไม่ได้ กินไม่ได้ ค่ะผมฉันยอมรับค่ะ นี่ลูกไปแค่หกเดือนผมฉันมีความทุกข์มีความคิดถึงเป็นที่สุดเลย อำไพพันธ์เพคะ เธออย่าลืมว่าการที่เราส่งลูกออกไปศึกษาหาวิชาความรู้นะ นี่คือการที่เราฝึกให้เขาได้ไปหาประสบการณ์ เขาแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆตรงนี้ไม่ได้และต่อไปเขาจะแก้ปัญหาบ้านเมืองประเทศชาติได้ยังไง พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกไปโดยตลอด แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาพ่อแม่ยอมห่วงใยและรอคอยความสำเร็จของลูก นั่นนี่คือเรื่องสำคัญ เอาเถอะสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาเขาจะได้มีประสบการณ์ว่าการแก้ปัญหา เอ่อของตัวเองการแก้ปัญหาในสังคมครอบครัวในบ้านในเมืองนี่เขาต้องศึกษาเรียนรู้ หม่อมฉันเข้าพระทัยค่ะอืม ฉันมีข่าวดีจะแจ้งให้เธอทราบ อีกสองสัปดาห์ลูกวยราชจะกลับมาสู่พระมหานคร ไผ่สาลี จะได้กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่น้องประชาชน สักชั่วระยะหนึ่งแล้วก็จะเดินทางกลับไปศึกษาต่อ ที่สำนักวัดพรุล้อม โอ้ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างล้นพ้นกับหม่อมฉันอยากจะเห็นลูก ว่าหกเดือนที่จากแม่ไปนะมีสติปัญญาวิชาความรู้อะไรมาฝากกันบ้างอ้าวเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ก็แล้วกัน มีอะไรจะคุยมีอะไรจะสนทนาหารือก็อีกสองสัปดาห์นะ หวังว่าคืนนี้ฉันคงเห็นเธอนอนหลับสนิท ค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณเจ้าค่ะ อ๋อแล้วพระจอมวงศ์หรือทรงปลอบใหญ่